อ่ะ ทีนี้มาเจอ ตัวเลขเดิมเลย 30 54 แต่เป็นแบบห่างครึ่งครับ โคมไฟที่อยู่ใกล้ผนัง ห่างจากผนังเท่ากับครึ่งหนึ่งของระยะห่างระหว่างโคมไฟ ระยะห่างระหว่างโคมไฟเนี่ยคิดได้จากหอรมอก็คือ 6 เมตรเมื่อกี้จำได้ไหม โคมไฟที่อยู่ใกล้ฝาผนังจะห่างจากผนังแค่ครึ่งเดียวของระยะห่างระหว่างโคมไฟ ครึ่งเดียวของ 6 เมตรก็คือ 3 เมตร พวกใกล้ผนังจะห่างจากผนังแค่ 3 เมตรนะครับ ระยะห่าง ระหว่าง โคมไฟ จะเท่ากับหอรมอของกว้างกับยาว เท่ากับหอรมอของ 30 กับ 54 6 5 30 6 9 54 นั้น หอรมอเท่ากับ 6 ระยะห่างระหว่างโคมไฟ จึงเท่ากับ 6 เมตร นะ โคมไฟที่อยู่ใกล้ผนัง อยู่ห่างจากผนังแค่ครึ่งเดียวของระยะห่างระหว่างโคมไฟ โคมไฟ ที่อยู่ใกล้ผนัง จะห่างจากผนัง เท่ากับ 6 หาร 2 จะห่างจากผนังแค่ 3 เมตรนะครับ จำนวนโคมไฟ อันนี้เป็นแบบห่างครึ่งนะครับ ย้ำนะข้อนี้เป็นแบบห่างครึ่งนะ ไม่ต้องลบ1ครับคูณเลย นี่ตรงนี้มาคูณกันเลย5คูณ9เพราะว่าตำแหน่งติดตั้งนั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงกึ่งกลางของทุกช่อง นะครับ ตำแหน่งโคมไฟ จะอยู่กึ่งกลางของทุกช่อง ทำให้จำนวนโคมไฟ มันจะเท่ากับจำนวนช่องด้วย 45 ชุดนะ โอเค ตรงนี้อธิบายได้ว่า 5 แถว แถวละ 9 ชุด นะกูเขียนเป็นบางอันแล้วกันนะครับ ขี้เกียจเขียนทั้งหมด เนี่ย โอเคนะ